สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ผมเน็ตออโต้นะครับผมที่ปรึกษาการขายหจก บีเอคาร์เซอร์วิสสาขาพะเยานะครับ ศูนย์รวมรถมือ2เกรด A นะครับผมต้องที่นี่เลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกรายละเอียดรถในแต่ละคันนะครับผมว่ามีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton 2.5 GLX ปี 2018 นะครับ ราคาขาย 415,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 7 บาทเท่านั้นนะฮะ ต่อไปเป็น Nissan Navara 2.5 HE Caliber ปี 2013 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ ออกรถใช้เงินเพียง 7 บาทเท่านั้นนะฮะ ต่อไปนะครับเป็น Nissan Navara NP 300 2.5 รุ่น E นะฮะ เกียร์ธรรมดาปี 2019 นะครับผมสำหรับคันนี้รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 415,000 บาทนะครับ คันนี้ก็เป็น Nissan Navara NP 300 2.5 E เกียร์ธรรมดาปี 2019 เช่นกันนะครับ ราคาขายก็อยู่ที่ 415,000 บาทเช่นกันนะครับ คันต่อไปนะฮะ คันนี้ก็เป็น Nissan Navara NP 300 2.5 E เกียร์ธรรมดาปี 2019 นะครับผมจดทะเบียนปี 63 นะฮะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี 63 เลยนะครับผม ไมล์อยู่ที่ 20,000 กว่าโลนะฮะ ราคาขายก็อยู่ที่ 415,000 บาทเช่นกันนะครับผม เรามาดู Toyota กันบ้างนะครับ เป็น Toyota Revo 2.4 นะฮะ รุ่น E เกียร์ธรรมดา Smart Cab ตัวเตี้ยนะครับผม ปี 2016 สำหรับคันนี้ขายอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับผม ใช้เงินออกรถเพียง 7 บาทเท่านั้นนะฮะ คันต่อไปนะครับ เป็น Isuzu D-Max 2.5 ZVGS นะครับผม ตอนนี้เป็น Highlander นะฮะ มีไฟโปรเจคเตอร์ มี Super Daylight นะครับผม ปี 2015 นะฮะ หรือปี 58 นะครับสำหรับคันนี้ขายเพียง 435,000 บาทนะครับ ออกรถใช้เงินแค่ 7 บาทเหมือนกันนะครับ คันต่อไปเป็น Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5 รุ่น E เกียร์ธรรมดาปี 2012 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner นะครับ 144 แรงม้านะครับ อันนี้ราคาขายอยู่ที่ 415,000 บาทนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ เป็น Mazda BT 50 Pro 2.2 High Laser นะครับ ปี 2018 นะครับผม เป็นตัว Open Cab นะฮะ สำหรับคันนี้ขายเพียง 415,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mazda BT 50 Pro นะฮะ 2.2 High Laser นะครับผม Open Cab ปี 2012 นะครับผมหรือปี 55 นะฮะ สำหรับคันนี้ขายเพียง 325,000 บาทนะครับผม บรรยากาศหน้าร้านของเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นของเรานะครับผมออกรถแค่ 7 บาทเท่านั้นนะครับผม จองแค่ 99 บาทนะครับ ขับฟรี 60 วันนะครับผม ทางร้านจ่ายค่างวดให้ 2 งวดแรกเลยนะครับผมมี ใบเสร็จให้เลยนะครับ มาดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Nissan Navara 2.5 Caliber นะครับ รุ่น Grand Titanium ปี 2013 นะครับ ราคาขาย 315,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับผม เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 นะฮะ ตัว RS มีถุงลม 6 ใบนะครับสำหรับคันนี้ ขายเพียง 355,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้นะฮะสำหรับคันนี้ คันต่อไปนะครับผม นะฮะเป็น Toyota Yaris นะ 1.2 รุ่น G Gear Auto ปี 2014 นะครับผมหรือปี 57 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ สำหรับ Yaris นะฮะสำหรับรุ่นนี้ไม่แพงเลยนะครับ ที่อื่นขาย 300,000 กว่าเลยนะครับ ออกรถก็ 7 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับรถเก๋ง มาดูรถเก๋งไซส์มินินะครับ เป็น Mitsubishi Mirage นะครับผมปี 2018 นะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ ออกรถ 7 บาทเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดู Toyota Vios นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios สีแดงนะครับ มาพร้อมแม็ก Cosmic นะครับผม ตัวนี้ เป็นเครื่อง 1,500 นะฮะ รุ่น E Gear Auto ปี 2014 นะครับผมปี 57 นะฮะสำหรับคันนี้ขายเพียง 365,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม รถผ่อนสบายๆนะฮะ Toyota Vios 1.5 นะฮะ รุ่น E เกียร์ธรรมดานะครับผมปี 46 นะครับ สำหรับคันนี้ ราคา 99,000 บาทนะครับ มาดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 รุ่น V Gear Auto ปี 2011 นะครับ หรือปี 54 นะครับผม สำหรับคันนี้ขายเพียง 299,000 บาทนะครับ นะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งนะฮะ สภาพสวยๆ สภาพดีๆ นะครับผม มีการรับประกันให้ 3 ปีต้องที่นี่เลยนะครับ เต็นท์หจก BA Car Service สาขาพะเยานะครับ มาดูรถกระบะกันบ้างนะครับ นะคันนี้เป็น Mitsubishi นะฮะ Titan 2.5 GLX ปี 2013 นะครับผม ขายเพียง 298,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กนะฮะแต่งซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับคันนี้จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลเป็น Mitsubishi Titan นะฮะ 2.5 GLX ปี 2013 เช่นกันนะครับ คันนี้ขายเพียง 295,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถกระบะผ่อนสบายๆก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผ่อน เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 7 บาทเท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นของเรานะฮะ สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Mazda BT 50 Pro นะฮะ 2.2 High Laser ครับเกียร์ธรรมดา 4 ประตูนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น 4 ประตู นะฮะปี 2018 นะครับ รถของเราก็สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะตัวจริงก็ สวยเลยนะครับผมสวยกว่าในรูปอีกนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ รถของเราไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะครับผม หากมีนะฮะซื้อคืนทันทีเลยนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถเก๋งเข้ามาใหม่นะครับเป็น Toyota Vios 1.5 รุ่น E Gear Auto ปี 2015 นะครับ คันนี้ขายเพียง 355,000 บาทนะครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับเข้ามาใหม่นะไม่ต้องทำอะไรเลยนะล้างขายได้เลยครับผม มาดูรถกระบะเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะครับรุ่น E เกียร์ธรรมดานะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Freelander ยกสูงนะครับ ก็มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมและก็ไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 465,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น Mazda 2 Skyactiv 1.3 นะฮะตัว High Connect นะครับผม มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์และก็ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปี 2019 นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นสีดำนะครับผมมาพร้อมแม็กอัลลอยนะฮะ เดิมๆจากโรงงานครับผม สำหรับคันนี้ขายเพียง 435,000 บาทนะครับ ขายเพียง 435,000 บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับผมบรรยากาศหน้าร้านหจก. BA Car Service สาขาพะเยานะครับผม รถแต่ละคันนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ลูกค้าที่สนใจรถมือสองนะครับผมสภาพสวยๆนะฮะน้องมือหนึ่งเลยนะฮะสำหรับรถร้านเรานะฮะ รถทุกคันไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะฮะ หากตรวจพบว่ามีประวัติพลิกคว่ำน้ำท่วมขึ้นมานะฮะเรายินดีรับซื้อคืนทันทีนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเราก็ยังแถมเงินให้อีก 100,000 บาทนะครับผมเป็นค่าเสียเวลาให้ลูกค้านะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่นะฮะร้านหจก BA Car Service นะครับผมสาขาพะเยานะฮะ ตั้งใกล้กับศาลเยาวชนพะเยานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ